นัชชา
ทำไมคะ
คืออันเนี้ยมันเป็นของที่แม่ชอบมากคือแม่นะ
อ้าของดีมาก เออหนูยังใช้อยู่
สะสมมาแล้วก็ซื้อมาจากในเว็บอ่ะสั่งมา
คือมันเป็นลิควิดลายน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะแยะเลยแล้วปรากฏว่ามันเละหมดเนี่ย อันนี้ยังรอดดูดิแล้วพอเปิดมาวันนี้จะมาถ่ายคลิปจะเอากล่องนี้ไงปรากฏว่าเปิดมา
นัชชา
สภาพคือ
ใช่ไหม
หนูบอกก่อนหนูทำหรือเปล่าคะ
ป้ากวางขึ้นมา
ป้ากวางเอาขึ้นมาป้ากวางมาถ่ายคลิปแล้วใครมารื้อโต๊ะแล้วทำแบบนี้คะ
มันเห็น
บอกความจริงมาค่ะ
ใครไม่รู้อ่ะ
ใครไม่รู้ชื่อนัชชาหรือเปล่า
เอามาไว้อยู่ตรงโต๊ะ
ใครไม่รู้เอามาไว้ตรงโต๊ะป้าเนี่ยแหละเป็นคนเอามาไว้แต่ใครเป็นคนดึงมันออกมาแบบนี้คะ ใครคะ
โต๊ะ
นัชชาตอบคำถามป้ากวางก่อนค่ะ ป้ายังไม่ได้ดุเลยป้าถามว่าใครทำ
ดูแล้วดูแล้ว
ฮะ
ดูแล้ว
ดุแล้วเหรอแต่เรายังไม่ได้ดุเขาแค่ถามว่าตอบคำถามมาว่าใครทำยังไม่ได้ดุเลย
บอกว่าอย่าทำ
นัชชาหนูจะกลับเกลื่อนด้วยการร้องไห้ไม่ได้
นัชชาหนูทำผิดหนูต้องรับสิหนูจะร้องเพื่อ
ดู แม่ดุว่าอะไรว่าเขาหรือยัง
ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ
เดี๋ยวจัดการเอง
บอกมันแล้วบอกว่าอันนี้ไม่ให้เล่นแต่มัน
นัชชามันไม่ได้ว่าอะไรนะแพงด้วยแล้วก็มันหายาก
เงียบ
นี่เงียบก่อน พูดไม่รู้เรื่องเลย ป้ากวางแค่ถามว่าใครทำจะให้หนูเป็นยอมรับว่าหนูทำจะได้สอน
หนูทำเปล่านัชชาหนูทำเปล่าลูกฮะบอกมาเรา
เขายังไม่บอกว่าเขาทำ
บอกว่าอย่าดึงวันนั้นมันดึงแค่อันเดียวนะสาวก็เอาซ่อนเข้าไปข้างในสุดน่ะ แล้วอันโต๊ะอันนี้อันนั้นน่ะอันอื่นน่ะเลื่อนออกมากันไว้
ชาไม่เป็นไรลูกบอกมาว่าหนูทำหรือเปล่าแค่นั้น
ถ้ายอมรับว่าหนูทำแล้วป้ากวางจะไม่โกรธเร็วจะได้บอก โอ้เวรกรรม
มานี่ก่อนเร็ว
แม่จ๋า
อ่ะไปคุยกับแม่จ๋าก่อนไปคุยกับแม่จ๋า
ไปคุยกับแม่ป่ะ ป้าแค่ถามว่าหนูทำหรือเปล่าหนูทำหรือเปล่า
มาเร็ว มานี่ก่อน
ยาวมาก
อันนี้หนูทำใช่ไหมยอมรับก็
เขาดึงออกมายังไงอะคะดึงอย่างนี้เหรอ
ยอมรับก็จบไม่ต้องร้องไม่ร้อง
ก็ดึงออกมาเล่น
นัชชา ฟังก่อน
ค่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้
ตั้งสติหยุด
อะไรกี่บาท caremoon
จำไม่ได้หรอกว่าเราเป็นหลายสิบอ่ะแล้วก็ ที่สำคัญคือมันใช้เวลาในการหาแล้วสั่งมายาก
หายาก
ไม่ได้ค่ะเขาบอก
เรากลับไม่ได้
ก่อนถ่ายแม่ยกขึ้นมา
ว่าหนูใช้งานอยู่แล้วหนูไปดึงเล่นทำไม
คือเราถ้าเกิดไม่ได้ไปถ่ายคลิปวันนี้ก็คงไม่มีใครเห็นนะ
พูดไม่ฟังเงียบเลย
มันทำผิดร้องไห้เหมือนจะเราผิด
รู้สึกผิดเลยว่าไปด่าเขาไปด่าเขา
หนูทำผิดเขาบอกต้องดุ
เห็นมันรูดมาแล้วเป็นไงลูก
ลืมตาที่มาหลับตา
มันรูปมันก็จะมาเป็นลายน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านี่มันไอ้นี่ไปแล้วผิดทางไปแล้วอุ้ยมันเหมือนจะได้มันเหมือนจะได้มันเหมือนจะตัดทางเดิมได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 เฮ้ย
ไม่ได้แล้วยิ่งแม่แกะมันยิ่งพังหนักเลย
อุ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วค่ะ
เลย
บอกแล้วไงบอกว่าอย่าไปดึงเล่นน้ำ
อันนี้มันเหมือนจะซ่อมได้
แล้วแคมูจะรูดมาเป็นลายเพื่ออะไรอะคะ
ก็ไว้ตกเขียนเวลาเขียนโน้ตอ่ะเขียนโน้ตแล้วก็ตกแต่งอ่ะ
มันน่ารักแบบเวลาเราเขียนจดหมายอะไรแบบนี้แล้วมันแบบเครียดแล้วก็ไอ้นี่ค่ะ
อันนี้ลายดิสนีย์อันนี้เขาให้มาด้วยอ่ะ
ใครให้คะ
มีคนให้มา
เร็ว
อันนี้ลาย Frozen เป็นเกล็ดหิมะค่ะ
เอางี้เดี๋ยวแม่มีเวลาแล้วแม่ค่อยๆซ่อมแล้วกันพิมพ์เอามา
นี่ไงซ่อมได้แล้วค่ะ อันนี้ซ่อมได้แล้ว
ถ่ายคลิปก่อนไม่ได้นี่ลูกมันไม่เห็นกลับเลย
อ่ามัน มันจะเป็นบางจังหวะอ่ะมา
ไปเร็ว
ลองทางนี้ มันต้องลองหลายๆทาง ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เกินเยียวยาแล้ว
เร็วๆดิ
อ่าพูดพร้อมหลูก็ได้หนึ่งสองสามขอโทษโอเค
ป้ากวงหนูขอโทษค่ะเดี๋ยววันหลังหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะเร็ว
แค่ขอโทษเองนะชาลูก
อ่าพูดพร้อมพี่พิมพ์นะพูดพร้อมพี่พิมพ์
หนึ่งสองสามบ้ากวางหนูขอ
ๆเร็วๆ
<laughs>
ถ้ามีใครมาดึงของรักของหนูพังหนูก็ต้องเสียใจใช่ไหมคะ
อย่างสมมุติว่ามีใครทำน้องธันวาแตกอย่างเงี้ยหนูก็ต้องร้องไห้เสียใจไม่ใช่ไหม
ฮะ ฉะนั้นเนี่ยหนูก็แค่บอกว่าขอโทษค่ะป้ากวาง
หืม
ขอโทษเร็ว
แล้วป้ากวางก็จะให้อภัยแต่ถ้าหนูไม่ขอโทษป้ากวางก็จะโกรธให้เขา
เร็ว
อืม
ไปสงบสติอารมณ์ก่อนก็ได้
ขอโทษก็ได้
เออเออไปไปพักก่อนลูกแล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็มาขอโทษป้ากวางเนาะ
ให้เขาพักก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป อะไรคะว่าไงคะ
มาแล้ว จะ
ว่าไงอ่ะนั่งลงสิเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นน้องๆ
นั่งลงนั่งลงดิอ่ะ
มีอะไรจะบอกป้ากวางเปล่าไหน
นั่งนั่งตรงนี้ เร็วๆหันหน้าคุยกันเร็ว
นัชชาแล้วป้ากวางจะกอดนัชชาแล้วก็
เร็ว มีอะไร
หนูเห็นผีเมื่อคืน
หนูเห็นผีเมื่อคืน <laughs> ป้าไม่ได้อยากรู้
ป้ากลัวมีอยู่วันหนึ่งที่ดึกมากเลย
เออคือต้องการชวนป้ากวางคุยเพื่อนให้ป้ากวางลืมใช่ไหมนี่แล้วนัชชาจะมาบอกอะไรป้ากวางเนี่ยนั่งรอจนเมื่อยละ
อืม
ฮะ
จะมาขออะไรนะหนูขอโทษเร็ว
พยายามตอนนี้พยายามสอนเด็กๆทุกคนว่าคำเนี้ยมันเป็นคำ
ป้ากวางค่ะหนูขอโทษค่ะ
มันเป็นคำที่ฟรี
ให้พูด มันให้พูดพูดง่ายๆไม่ไม่
เออมันไม่เสียอะไร
พูดให้ติดปาก
เสียหายพูดให้ติดปากพูดไปมีแต่คนรัก
เร็วๆ ใช่พูดแล้วมีแต่
แต่อย่างเมื่อก่อนน่ะ
อืม
คนรัก
หนูจะไม่ขอโทษแล้วเสร็จแล้วป้าก็สอนหนูแล้ว
เวลาไปโรงเรียน เวลาหนู
อืม
ว่าขอโทษ
ทำผิดคุณครูก็ให้ขอโทษเร็ว
มันไม่ต้องลงทุนกับคำนี้เลยนะเราเราทำผิดตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ขอโทษได้พอขอโทษปุ๊บอีกคนเขาก็จะรักรู้เปล่า
ป่าพี่พิมพ์อยู่เป็นเพื่อนหนู ไม่มีใครว่าหนูถ้าใครว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์จัดการให้เลยเอาเร็วมาพี่พิมพ์ปกป้องหนูโอเค
ขอโทษเร็ว
อ่าอ่าโอเคงั้นนะชางั้นเดี๋ยวดูพร้อมค่อยมาขอโทษป้ากวางนะ
อ่ะ อ่ะถ่ายคลิปก่อน
ตอนนี้ยังไม่พร้อมใช่ไหม
ถ่ายคลิปก่อนไหมโอ้ยนักเรียนห้องนี้มาสายกันจริงเชียว
เออสวัสดีค่ะครู
อ๋ออ๋อ อ่ะมาแล้วมาแล้วมายืนตรงนี้เลยมายืนตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะคุณคร
มีอะไรคะทำไมไมู่ให้นั่งโต๊ะล่ะคะครู
ก็วันนี้ครูจะต้องตรวจระเบียบเครื่องแต่งกายของทุกคนค่ะมายืนเรียงแถวเลยค่ะ
อ๋ อคือคือคือนัชชาเธอไปก่อนเลย
อ่ะนัชชาหมายดูซิเออเสื้อกระโปรงเรียบร้อยไหนดูผมซิเรียบร้อยกระเป๋าโอเคดีมากค่ะไปนั่งที่ได้ค่ะ
นัชชาครับผม อ่า หนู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 เรียบร้อยไหมคะครู
อ่ะเด็กหญิงพริม
โทษก่อนเร็วเดี๋ยวให้กิน
นี่
นี่ค่ะป้ากวง
ต่อไปหนูจะทำอีกไหมคะ
ไม่ทำ
อย่าทำของป้ากวางนะคะโอเคค่ะสัญญาก่อนอ่ะแบบนิ้วโป้งกันแบบนิ้วโป้งกันแบบนี้ปุ้ง
สัญญาก่อนสัญญาก่อน
เก่งมากนัชชาเก่งมาก
ห้ามทำของป้ากวางนะแค่นี้แหละ
เป็นเม็ด
ว้ายไม่มีค่ะ
เฮ้ย ตกลงที่ขอโทษบอกไอติมเป็นเม็ดใช่ไหม อ่ะมีมีมี